โอ้ยโอ้ยคืนนี้นะครับ จัดหนักนะครับ สวีทกลางธรรมชาติเราจะมาอาบน้ำสวีทกันตรงนี้ใช่ไหม
เบบีอะไรเนี่ย
ไปมาแช่อ่างเร็ว
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อุ้ยนก
นกอะไรไม่มี อาบน้ำไป
ทุกคนฮะตอนนี้ปอนกับพี่อานนท์ก็มาถึงแล้วนะฮะกับแม่กำปองนะครับ
ครับ กาแฟมาเสิร์ฟแล้วครับผม
มีอะไรบ้างน้อง
อันนี้มัทฉะ green tea แล้วก็โกโก้ครับ
เท่าไหร่น้องเนี่ยเท่าไหร่
500
500ทำอะไรได้มั่ง
ได้ทุกอย่างครับ
<laughs> ตอนนี้เราอยู่กันที่
อุตสา
ร้านอุตสานะฮะทุกคนถ้าใครไม่รู้นี่โลโก้เขาอุตสามองไม่เห็นปะ ก็เรามาพักยกกันที่อุตสาเนาะโดยการจอดรถไว้ข้างล่างใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เขาจะมีรถรับส่งขึ้นมาด้วยนะที่สำคัญนะฮะฟรีทุกคน เขาจะกระโดดตรงนี้นะ
โอ้ยโอ้ยหาที่เล่นนะ เห็นไหม เสียหรือเปล่า
บีตัวไม่เปียกแต่ตัวต้องมาลองจับดู ตัวเอามือจุ่มน้ำดูเย็นมากลงมา
อืม ช่วยหน่อย
ทำไมไม่โดดเหมือนเขาเมื่อกี้
ไม่กระโดดเดี๋ยวตกจ้า
<laughs> มาบีเร็ว ขึ้นมา ทุกคนฮะตอนนี้ปอนกับพี่อานนท์ถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะทุกคนให้ทุกคนลองเดาว่าที่พักของเราจะเป็นยังไง
โอ้โหแบบ
พอเห็นหรือยัง
ที่พักแบบสุดยอดมากเลยนะครับทุกคนนี่คือบรรยากาศข้างนอกนะครับโอ้
เนาะ แต่นี่คือที่เราจะพักกันคืนนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะครับชื่อว่า Morning Star Camping นะฮะข้างหลังก็มีน้ำตกเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราพาไปดูทุกคนคือสวยมากไปตามมาตามมาตามมา
ตามมา
โอ้
โอ้ใหญ่มากอันนี้คือข้างหลังใช่ไหม
โอ้ my god ทุกคนนี่คือห้องนอนนะครับก็จากข้างนอกมาข้างในนะฮะก็จะเป็นใสๆแบบนี้เป็นกระจก
อันนี้คือ เป็นกระจกใช่ไหมเป็นตู้กระจก
อยู่กว้างๆโอ้ my god
นอนตู้กระจกโอ้โหสวยมาก
ดีมากอ่ะแล้วบางคนแบบอาจจะแบบว่าเอ้ยได้ยินเสียงน้ำตกนะฮะใช่น้ำตกอยู่ตรงนี้
ใช่นี
น้ำตก่อยู่ตรงนี้ทุกคน
เป็นแคมปิ้งนะใช่ไหม
อุ้ยเบบี เบบีงั้นเราก็ปิ้งย่างอะไรตรงนี้ได้ดิ
ไป ได้เลยโอ้โหนี่แบบ
โอ้ my god
อย่างดีเลยนะเนี่ย
ครบครันจริงๆอ่ะ นี่ไง
มาข้างนอกได้เอ้ยแบบนั่งชมวิวใช่ไหม นี่นั่งชมบรรยากาศนะครับ ข้างนอกนะครับโอ้โห
มาเร็วมาเร็ว
นั่งสวีทกันตรงนี้ได้เลย
เหมือนแบบฝนจะตกอ่ะให้ทุกคนดูบรรยากาศนี่เหมือนฝนจะตกเลย
ใช่
แบบบรรยากาศดีมากอ่ะอย่างดีอ่ะแจ่มมาก
ตอนนี้เรา สามารถน้ำตกนี่เราสามารถไปเล่นได้ไหมตัว
ได้เราลงไปเล่นได้เลยเพราะตรงนี้คือเป็นสถานที่ของเรานะสำหรับคืนนี้แล้วก็พรุ่งนี้
นี่
พระเอ๋หมีดู
อะไรอันนี้คืออะไร
อ่างจากที่
อ่างอาบน้ำโอ้โห
อ่างอาบน้ำ
เราจะมาอาบน้ำสวีทกันตรงนี้ใช่ไหม
ไม่บอก
สวีทกันกลางธรรมชาติ
แกเขาไม่เคยอาบน้ำในที่โล่งแจ้งขนาดนี้มาก่อนไม่รู้ว่าจะเขินหรือเปล่าคือตอนอาบน้ำใช่ไหมเราก็จะได้ชมวิวน้ำตกไปด้วยไงบางครั้งฝนตกใช่ปะก็จะแบบอาบน้ำกลางสายฝนอะไรประมาณนั้นนะทุกคน
ก็คืนนี้นะครับจัดหนักนะครับสวีทกลางธรรมชาติสวยมาก
ไม่บอก ก่อนจะไปดูห้องนอนเดี๋ยวเขามีห้องนี้ให้ดู
อันนี้เป็นห้องอะไร
นี่คือห้องนั่งเล่นนะฮะเราสามารถเข้าไปนั่งเล่นอะไรต่างๆได้เนาะ
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในหน่อย
มาเข้ามาเข้ามา
โอ้โห โอ้แบบมานั่งสวีทกันตรงนี้ก็ได้ไปอาบน้ำที่ไหน
ใช่ ตรงนี้ไง
ไหนห้องอาบน้ำ
เนี่ย เห็นเด้
มาอาบน้ำด้วยกัน
ไม่มีเรื่อง
โอ้ยอยากอาบน้ำแล้วอยากอาบน้ำแล้ว
เฮ้ยอันนี้มันเราสามารถแบบอาบน้ำตรงนี้ทำกิจกรรมได้กิจกรรมอะไร
กิจกรรมอะไร
ไม่บอกและห้องสุดท้ายของเรานะฮะนั่นก็คือห้องนอนนะคะ ดูความประตูตรงนี้โอ้ยทุกคนบรรยากาศดีมากอะบอกเลย
เปิดได้ไหมเนี่ย
ได้แต่ระวังแมลงเข้านะ
โอ้ยเปิดประตูได้หมด
โอ้แบบเดินออกมาตรงนี้ก็จะเป็นแบบ เอาเฮ้ยมีเอาเบบีออกไป นี่ก็จะเป็นอ่าง
นี่ก็เป็นชุดนะครับเรามีเสื้อคลุมให้เราด้วย
เสื้อคลุมผ้าขนหนูน้ำ bubble bath เนาะเป็นฟองอ่ะ bubble bath เนาะเอาไว้อาบตรงอ่าง
ใช่แล้ว
นะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นโคมฟงโคมไฟอะไรนะครับอุ้ยหอมมากอ่ะ อุ้ยน้ำหอมกลิ่นนี้หอมมากอ่ะ ช่วงเวเคชั่นนะฮะใครที่อยากจะมาเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะก็แม่กำปองก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีมากๆเลยนะทุกคน
ดีมากๆแบบการันตีเลยครับทุกคน
เนาะแล้วก็อย่าลืมนะฮะใครที่มาเที่ยวแม่กำปองนะฮะปอนฝากที่พัก Morning Star Camping นะฮะทุกคน
ช่องทางการติดต่อนะครับเดี๋ยวอานนท์กับปอนจะแปะไว้ให้คือแบบแนะนำมากๆเลย
ใครมาแล้วไม่ได้พักที่นี่ถือว่าพลาดมากนะทุกคนสำหรับราคาห้องพักนะฮะ
ต้องทักไปสอบถามทางเพจเองนะครับทุกคน
ใช่แล้ว
อะไรอ่ะ ฮะ ทำอะไรครับ
ไม่ได้ทำอะไร
ฮะ อุ้ยอะไรอ่ะเนี่ยกลางป่า
อ๋อเขาหยอกตัวเล่นเดี๋ยวนี้มันเช้าอยู่
หยอกเล่นอะไร เล่นเฉยๆอะไรล่ะก็กลางป่าเลยครับเขาอยากลองมาเร็ว สุดยอดแน่นอน
อุ้ยนก
นกอะไรไม่มี
เดี๋ยวนะ
อาบน้ำไป ก็อ่านคลิปให้ทุกคนดูไงตัว เดี๋ยววันนี้เขาจะขัดหลังให้นะครับ
ขัดหลังอะไรให้เขาฉีดน้ำใส่ตัวนะ
ฉี่เดี๋ยวเสื้อคลุมเขาเปียก
ก็ออกไปดิ
ไม่เอาเขาจะอาบกับตัว
ไม่เอาก็จะอาบเอง
น้อยเดี๋ยวงงแงนะ
งอแงเลย
เขาจะงงแงเขาจะร้องไห้เลยแหละเขาจะร้องไห้
งอแงเลย ไป
ไม่เอา
ไป
ไม่เอาเขาจะอาบด้วยเดี๋ยวเขาถอดเสื้อนะ
ไป
ไม่ไหวละถอดเสื้อแล้วเขาจะอาบน้ำกับตัว โอ้ทุกคนแบบอานนท์อ่ะจะอาบน้ำกับปอนอ่ะบังคับยังไงก็ไม่ให้อาบด้วยนะคนสงสัยอยากจะใช้เวลาส่วนตัวไม่รบกวนเขาก็แล้วกันนะครับทุกคนอะไรก็เขาจะอาบน้ำตัวไม่ให้เขาอาบด้วยอ่ะ
ไปเดี๋ยวก็ไปอาบกับเขา
โอเค ไม่ให้ตั้งกล้องด้วยใช่ไหม
ไม่ตั้ง ไม่ให้ทุกคนดูหรอก
โอ้
เบบีอะไรเนี่ย
อะไรมาแช่อ่างเร็วเร็ว
จะแช่อีกทำไม
เร็วแช่แล้วก็แช่
พอแล้ว
เร็วอาบแล้วก็อาบอีกได้เร็ว
นี่อาบอะไรเนี่ยเล่นน้ำเป็นหวัด
ไม่เป็นหรอกแบบท่ามกลางธรรมชาติแบบเนี้ยตัว
ไม่เอาอ่ะเขาจะไปแล้วมันใช่เรื่องไม่หนาวมากใช่ไหม
เร็วเร็วเร็ว ไม่หนาวอากาศเย็นสบายมากนี่ เดี๋ยวเขาขัดหลังให้
ขัดอะไรเออบีแอ
<laughs> ร้องไห้หน่อย
อย่าล้วงไข่ แกว่าไปธรรมชาติมันดีอย่างนี้เนาะ
ใช่แล้วแบบท่ามกลางธรรมชาติอากาศดีมากตัว
ถ้าเราทำอย่างนี้ไว้ที่บ้านเราล่ะ
โอ้โห
เขาจะไม่ไปไหนแล้วเนี่ย
จริงเหรอ
ช่วย
เขาชอบมากเลยที่เนี่ยตัว
บรรยากาศดีมากเบบีเขาหนาวอ่ะ
อากาศกำลังดีนะครับแล้วก็แบบนี่สวีทกับ ปอนของเรานะครับโอ้